คั่วแล้วแซ่บแท้แซ่บว่าพี่น้องแมงอีเต่า ไปซื้อมาร้อยหนึ่ง ป๊าด เออ ซื้อมาร้อยหนึ่งค่ะวะ ซื้อมาอั่นหกสิบบาท เพิ่นขายร้อยละหกสิบ ร้อยโตต่อหกสิบบาท แซ่บบักคักเลยจ้ะพี่น้อง แม่ไข่เบิดซุโตเลยเดะนี่ ป๊าดป๊าดป๊าด อืมมีแต่ตัวแม่ไข่พี่น้อง ป๊าด เบิ่งเด้อพี่น้องข้อยสิแกะโตมันให้พวกเจ้าเบิ่ง พู้นน่ะไข่ ไข่เต็มท้องพู้นนี่น่ะเลย อืม อืมพู้นน่ะ พี่น้อง ป๊าดป๊าดป๊าด อื้อ น้องเบิ่งเด้อ ไหนล่ะแกะทางไหนล่ะ อืม พู้นน่ะ ป๊าด ไข่เต็มท้องพี่น้อง แมงตับเต่า มันหอมแซ่บ คุ้มค่าเงินพี่น้อง โอเคค่ะ มากินแมงเต่าพี่น้อง อืม ของแซ่บอยู่กับผู้มัก <laughs> ฮะ
สวัสดีค่ะ